ครับนี่ก็เป็นคอกแพะที่หมู่เจ็ด บ้านคงยาง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับน้ำท่วมก็อยู่สภาพแบบนี้นะครับ ก็มีอาหาร แล้วก็ทางปาล์ม เสริมนิดหน่อยครับ นี่ครับอาหารแพะ ครับยังอีกหลายข้อครับที่รับสภาพอยู่แบบนี้กัน ครับยังไงก็ส่ง เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ครับนี่นะครับ คอกแพะหมู่เจ็ด คงยางสุราษฎร์ธานีครับปักใต้บ้านเรา สุดๆเลยครับ ท่วมคอกเลยครับน้ำ ต้องย้ายไปไว้ที่แพครับ ที่คอกลอยน้ำครับลำบากครับช่วงนี้น้ำท่วม ต้องสู้ครับ ครับนี่ครับ ต้องย้ายจากคอกนั้นมาอยู่ แพคอกนี้นะครับ ลำบากก็ต้องสู้ครับชีวิตคนเลี้ยงแพะ อ๋อนี่ครับอยู่ในแพ แล้วกี่ตัวครับนี่สั่งเพนี่ เรามาถามเจ้าของแพก่อนครับ
มีหลายตู้เฮ้ย
โอ้โหรวมกันมั่วหมดเลยนะ แยกกันอยู่มั่วหมดเลยครับ
ดูมัว
ครับ
แต่ดูจะข้ามไปข้ามมากันนี้
มัน แค่นี้ก็แน่นแล้วต้องย้ายไปอยู่นู้น ครับนี่แหละครับสุราษฎร์บ้านเราครับ เนี่ยอาศัยอยู่แพไปก่อนครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ครับเนี่ยสภาพ คอกแพะที่ปักใต้ครับ ยังมีอีกหลายคอกครับผมก็ไม่ได้ มีความสามารถไปครับมันอยู่ไกลกันครับ สภาพจะอยู่แบบนี้หมดแล้วครับน้ำท่วมคอก ก็ต้องขยับขยายหนีกันนะครับ หาที่สูงอยู่บางเจ้ามีแพก็ให้อยู่กับแพไปก่อนครับ ต้องสู้ครับช่วงวิกฤตช่วงนี้ครับ นี่แหละครับสภาพ ต้องอพยพหนีกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกเจ้าครับ เดี๋ยวอพยพหนีไปแล้วครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ลำบากกันหลายเจ้าครับผมก็ไม่ได้ไป ทุกจุดนะครับ เพราะแยกย้ายกันอยู่ ลำบากกันทั้งนั้นเลยครับแต่ก็ต้องสู้